ก็เดี๋ยววันนี้อัปเดตข่าววันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ <coughs> เดี๋ยวเริ่มด้วยปฏิทินเศรษฐกิจก่อน วันนี้ตัวเลขกล่องแดงค่อนข้างเยอะเลย <coughs> เดี๋ยวอัปเดตตอนเช้าก่อน ตอนเช้าจะมีตัว จี ดี พี ของนิวซีแลนด์ก็ ปรับตัวลดลงติดลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตัวอัตราจ้างงานก็ลดลงของตัวออสเตรเลียกับตัวอัตราการว่างงานก็เพิ่มเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในช่วงบ่ายนี้จะมีตัวนโยบายการเงินของตัวสวิสฟรังนะครับ ตัวแบงก์ก็ต้องมาดูว่าเขาจะ <coughs> มีการแทรกแซงอะไรหรือเปล่า แต่ส่วนตัวไม่น่าจะมีอะไร ถัดไปตอนเย็นนี่สำคัญเลย จะเป็นในส่วนของคู่เงินปอนด์ถ้าใครเทรดก็ รอดูดีกว่าอย่าเพิ่งไปเข้า ก็จะมีในส่วนของตัว แบงก์อังกฤษว่าเขาจะมี นโยบายการเข้าซื้อทรัพย์สินตัวตัวไหนบ้างเพื่อพยุงเศรษฐกิจในช่วงโควิด <coughs> แล้วก็ ตัว แบงก์เรทว่าเขาจะ <coughs> ว่าจะมี เรื่องของอัตราดอกเบี้ยยังไงบ้าง ส่วนตอนค่ำๆก็จะมีตัว เอ ดี พี Non-Farm ของ แคนาดา แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือตัว <coughs> ไอ ตัว survey ของตัวภาคการผลิตของตัวฟิลาเดลเฟีย ของ ยู เอส นอกนั้นก็ไม่มีอะไร <coughs> ก็เดี๋ยวเอาอันแรกเลยละกันอันแรกตัว ข่าวเมื่อวานที่ น้ำมันมันปิดลด ปิดต่ำลง <coughs> นิดหนึ่งเพราะตัว ตัว W ตัวน้ำมันเท็กซัสของตัวสหรัฐเพราะตัวสต็อกน้ำมันมัน อ่ามันเพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ อ่า <coughs> ตัวน้ำมันเบนซินสต็อกน้ำมันเบนซินลดลงแต่จริงๆมันเพิ่มขึ้นแต่มัน ตัวคาดการณ์ของตัวนักวิเคราะห์มัน มันคาดการณ์ว่าจะลดเท่านี้แต่มันมันไม่เท่ามันไม่เท่านี้มันก็เลย อ่าทำให้ตัวน้ำมันราคามันลดลง <coughs> แล้วก็เดี๋ยว <coughs> สรุปข่าวโควิดจริงๆข่าวโควิดเนี่ย เดี๋ยวไล่เป็น มันมีทั้ง positive กับแล้วก็ negative อ่ะคือมันค่อนข้างมีหลายอย่าง เอาตัวของพระไอตัวโควิด ตัวประเทศบราซิลเนี่ย ก็เพิ่มขึ้น โหดมาก สามหมื่นห้าพัน รายทะลุ เก้าแสน ไปแล้ว นี่ที่ประเทศบราซิลนะ แล้วก็ ของไทยนี่เราของไทยนี่ค่อนข้างจะดีไม่มีไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม แล้วก็ตัว อ่าอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าในประเทศจีนที่ปักกิ่งเขาจะมี ตัวคล้ายๆ อ่าระบาดรอบที่สอง แล้วก็ อ่าปักกิ่งเขาได้ระงับตัว ตัวไฟเที่ยวบิน ไม่ให้บินเข้าเลยนะ แต่ <coughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว เวฟสอง ไม่น่าจะแรงเท่าเวฟแรก แล้วก็เพราะจริงๆคนมันมี เขาเรียกว่าอะไรอะภูมิอยู่แล้วว่าเวฟแรกมันทำมา ถ้ามันเกิดเวฟสองมันจะส่งผลกระทบยังไง <coughs> แต่ถ้ามันเกิดเวฟสองจริงๆภาครัฐบาลเขาก็คงมีวิธีการป้องกันที่มันดีกว่าครั้งแรกเพราะ มันไม่น่าจะทำให้มันโหดร้ายขนาดนั้น แต่ถ้าอย่างที่บอกคือ มันก็จะมีข่าวดีในส่วนของตัววัคซีนวัคซีนนี่เอามาแค่คร่าวๆมันก็มีหลายประเทศที่ผลิตวัคซีน ที่วิจัยวัคซีนก็จะมีที่จีนจีนก็จะมีข่าวดีแต่ ตัวนี้ไม่ได้เอาข่าวมามันจะมีอยู่ แล้วก็ในมีของตัวตัวอังกฤษที่คือเขา เอาตัวสเตียรอยด์เนี่ยมา รักษาผู้ป่วยโควิดที่อาการหนักได้ แล้วก็ในส่วนนี้จริงๆมันจะมี ถ้ามัน มีเวฟสอง ซึ่ง มันทำให้มันจะคล้ายกับ scenario แรกคือดอลลาร์อาจจะปรับตัวแข็งค่าเพราะมองเป็น safe haven ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่รุนแรงขนาดนั้น ภาครัฐบาลหรือว่า มันเอาอยู่มันก็จะ ส่งๆประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวของตัว ของตัวโคโรนาไวรัส <coughs> แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงในตัวเฟด ที่พูดเมื่อวานจริง ที่เรารู้คือตอนนี้เฟดเขาทำ คิว อี แบบ Unlimit ก็คือ อัดเงินเข้าไปซื้อทรัพย์สินซื้อของตัวภาคตัว แบงก์เอกชนหรือว่าอะไรก็ตามที่มัน ให้คนเข้าไป เข้าเข้าถึงเงินได้ แต่อันนี้จริงๆข่าวไม่รู้ว่าจริงๆมันมีหลายสำนักมากเลยว่าจริงๆมันก็เป็นข่าวดีแต่อันนี้เอามาจาก บางกอก news ฝั่งตัว <coughs> นายเจอโรม พาวเวลเขาเขาก็เตือนว่าตัว ตัวเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอืมมันยังไม่ work มันยังไม่ค่อยดี เพราะว่ามันมีสอง condition คืออย่างแรก อัตราการจ้างงานการผลิตเนี่ย ไอการผลิตเนี่ยกับตัวอัตราการจ้างงานมันยังอยู่ในระดับต่ำ แต่ที่สำคัญคือ ที่จะให้โฟกัสก็คือน่าจะเป็นในส่วนของการผลิตเพราะจริงๆแล้ว ตัวการผลิตเนี่ยมันวัดได้หลายอย่างถ้าตัวการผลิตมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะ effect effect ไปเป็นเป็นลูกโซ่เลยเพราะเพราะอะไรให้เราคิดภาพว่า สมมุติผลิตได้ร้อยตอนนี้มันมี สมมุติมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์การผลิตมันผลิตได้แค่ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมันจะกระทบทางตัวภาคของเอกชนหรือภาคตัวคนที่มันทำธุรกิจอ่ะ เพราะโดย nature แล้วคนที่ทำธุรกิจเขาก็เป็นหนี้ และถ้าคือเป็นคือเหมือนแค่ไปกู้เงินมาทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะ อ่าต้องเน้น ภาคการผลิตให้มันเต็มร้อยแต่ถ้าภาคการผลิตมันยังไม่ดี อัตราจ้างงานอัตราการจ้างจ้างงานมันก็น้อยอยู่แล้วเพราะมันอยู่ เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเงินฝืดคือ ไม่ work อันนี้คืออย่างอันนี้คือตัวที่พาเวลที่ เอามาคิดเอาเองนะว่ามันจะเป็นประมาณนี้ นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ ปื้มพูดต่อเลย ปื้ม
โอเคครับแป๊บนึง โอเคครับก็อย่างที่คุณแนทนะครับได้อธิบายเรื่องโควิดแล้วก็คำกล่าวของเฟดไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราข้ามมาในฝั่งของตัวสหภาพยุโรปแล้วก็อังกฤษกันบ้างนะครับสำหรับอ่าอันนี้เป็นข่าวที่ว่ากระทรวงการคลังของเยอรมันเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าถึงแม้จะมีการระบาดเป็นเวฟสองนะครับหรือว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัวรัฐบาลเยอรมันก็ยังไม่เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่เขาจะต้องทำการปิดเมืองนะครับอันนี้ตัวนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองว่าโอเค ทางรัฐบาลเยอรมันหรือว่าตัวยุโรปเองเนี่ยคงจะ มีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าอาจจะมั่นใจว่าในอนาคตอาจจะมีวัคซีนออกมานะครับหรือว่า นโยบายทางการเงินการคลังเนี่ยเขาน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการปิดเมืองก็ไม่ใช่ทางเลือกที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าหลังจากที่ปิดเมืองไปรอบแรกเนี่ยเศรษฐกิจก็ตกต่ำลงมากนะครับมีคนตกงานค่อนข้างมากนะครับตัวเลขเศรษฐกิจก็คือไม่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น อาจจะสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนได้นะครับแต่ว่าถ้าสถานการณ์มันหนัก เกินไปจริงๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเยอรมัน นะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นข่าวของเยอรมันเหมือนกันนะครับกับ อี ยู อันนี้เขาก็เป็นข่าวที่ว่ารัฐบาลเยอรมันเนี่ยเขาเร่งให้ อี ยู เนี่ยเตรียมตัวเผชิญกับ Brexit แบบ no deal ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันที่สิบแปดมิถุนายนแล้วนะครับเรามีเวลาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะเจรจากันในเรื่องของข้อตกลง Brexit ว่าสรุปแล้วอังกฤษเขาออกเนี่ยสหราชอาณาจักรเขาออกเนี่ยเขาออกแล้วเขาจะได้ข้อตกลงแบบไหนนะครับจะมีความสัมพันธ์ทางการค้าต่อไปยังไงนะครับซึ่งถ้า no deal เนี่ย ก็แปลว่าจะเกิดความเสียหายกับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายสหราชอาณาจักรนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ย อี ยู กับตัวสหราชอาณาจักรเนี่ยเป็นคู่ค้าที่มีการค้าขายกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นคู่ค้ารายที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะครับ ที่มีการค้าระหว่างกันเนี่ย โดยที่ถ้าสมมุติว่าออกไปแบบ no deal จริงนะครับ แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือต้องมีการตั้งกำแพงภาษีเกิดขึ้นนะครับ เมื่อตั้งกำแพงภาษีเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายได้นะครับ กำไรหรือว่าอาจจะเป็นปริมาณการนำเข้าส่งออกเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ไปในทางที่ลดน้อยลงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเสียภาษีกันเยอะนะครับ แล้วซึ่งถ้ามันปรับตัวลดน้อยลงเนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของค่าเงินนั้นๆนะครับ โอเค โดยเฉพาะ ตัว จี บี พี นะนะครับ ยังไงก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวนอกตารางเกี่ยวกับการเจรจา Brexit เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของ อี ยู แล้วก็ จี ยู จี บี พี นะครับ อันนี้ อ่า อันนี้ก็เป็น ข่าวโควิดของออสเตรเลียนะครับ ของออสเตรเลีย อันนี้นะครับ คุณไซมอนเบอร์มิงแฮมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการ ค้าการท่องเที่ยวแล้วก็การลงทุนของออสเตรเลียนะครับ เขาก็ออกมาบอกว่าเขาน่าจะ คงนโยบายในเรื่องของการเข้มงวดทางการเดินทางข้ามแดนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่าควบคุม ภายในประเทศอยู่นะฮะในตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า <coughs> เขามองว่าตัวออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศ ที่จัดการกับโควิด สิบเก้า ได้ลำดับต้นๆเลยนะครับ ที่จัดการได้เพราะอะไรเพราะนโยบายเหล่านี้นี่แหละ นะแล้วเขาก็คาดว่าจะคงนโยบายเหล่านี้ไปอีกระยะหนึ่ง นะครับ อันเนี้ยมันอาจจะดูมีความมั่นคงนะ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ออสอ่อนนะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเขายังคงมีความเข้มงวดนะครับ ในเรื่องแบบนี้อยู่ แล้วก็ ตัวเศรษฐกิจนะ หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย มันไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างเต็มร้อยนะครับ ก็ถ้าจะเล่นออสเนี่ย ให้แนะนำให้ดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจเลยนะครับ อย่างวันนี้ที่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยก็ นะอย่างที่เราดูกันนะฮะ เมื่อเช้าที่คุณแนทบอกนะครับ ก็ค่อนข้างจะแย่กว่าคาดการณ์นะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนะครับ อันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อันนี้เป็นข่าวของจีนอินเดียนะครับ จีนอินเดียนี่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละสำหรับข้อพิพาทตรงเทือกเขาหิมาลัยที่มันเกิดขึ้นช่วง วันสองวันที่ผ่านมานะครับ โอเค มีจำนวนผู้เสียชีวิตคือทหารอินเดีย ยี่สิบ รายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวรัฐบาลของจีนกับอินเดียเขาก็เห็นพ้องแหละที่จะแก้ไขปัญหานะครับ โดยที่รัฐบาลจีนเขาก็บอกว่าอ่าอยากให้จีนอยากให้อินเดียเนี่ยยกเลิกการโจมตีแบบยั่วยุนะครับ เพราะต้นเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ทหารอินเดียเนี่ยเขาโจมตีแบบยั่วยุทหารจีนนะครับทหารจีนขึ้นง่าย นะครับ ขึ้นง่ายก็เลยใส่กลับทีนี้ก็ กลายเป็นเรื่องเป็นราวไป นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกข่าวนึงแต่คาดว่าน่าจะไม่ส่งผลอะไรต่อต่อกราฟมากมายแล้วนะตอนนี้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้ามีการปะทะกันอีกรอบจริงๆเนี่ย เจ พี วาย อาจจะมาก่อนนะครับ เจ พี วาย อาจจะแข็งค่าก่อนเนาะ เพราะว่าเป็น Safe Haven ด้วยนะครับ โอเค ต่อมาครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับก็อย่างที่ทราบไปนะครับว่ามันมีการระเบิด ระเบิดเหมือนกับกระทรวงที่เป็นกระทรวงรวมชาตินะฮะของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ทีนี้รัฐมนตรีเขาก็เลยลาออกเมื่อวานเลยนะครับก็คงจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสำนักงานโดนระเบิดนะครับก็แปลว่า เขาอาจจะทำงานได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือทีนี้เนี่ย ถ้ายังอันนี้คือมันเป็นการระเบิดตึกที่มันไม่มีคนอยู่มันก็เลยไม่มีคนเสียชีวิตแต่ถ้า เมื่อใดก็ตามที่ มันมี สงครามเกิดขึ้นจริงๆนะครับหรือมีการปะทะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่ส่งผลเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นตัว เจ พี วาย นะครับก็เป็น safe haven ในฝั่งนั้น นะคนก็อาจจะหันมาถือได้ นะครับแล้วก็ถ้าจีนอย่างที่บอกไปนะฮะอย่างที่บอกไปว่าจีนกับสหรัฐเขาเข้ามาเมื่อไหร่ นะครับแล้วมันเป็นเรื่องเวลาใหญ่โตเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อตัว ยู เอส ดี แล้วก็ทองคำได้นะครับ โอเค ครับผมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับก็อัปเดตต่อจากพี่แนทนิดนึงนะครับ ก็ถ้าดูเป็นตัวเลขจริงๆเราจะเห็นว่า อเมริกาเนี่ยนะครับมันติด เชื้อเพิ่มขึ้นนะอย่าง สองวันที่แล้วเนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะครับเมื่อวานเนี่ย สองหมื่นหกพัน นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย อ่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าไอตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยังไม่มีสิ้นสุด นะครับมันยังไม่มีอันไหนเป็นศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสกลับมาติดได้โดยอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะมีคนตายเนี่ยรวมๆแล้วอาจจะประมาณ สองแสน ได้นะครับในเดือนในเดือนตุลาคม นะครับอันนี้ก็ยังยังเฝ้าระวังกันอยู่ก็อย่างที่พี่แนทบอกเลยนะครับก็จะตรงกับข่าวนี้เลยว่า อ่ามีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นนะในช่วงนี้ นะครับถ้าถ้าสถานการณ์โควิดยังไม่ได้อยู่นะด้วยความที่เป็น safe haven ของตัวมันเอง นะครับแล้วก็วันนี้ข่าวในตารางที่น่าติดตามก็มีเรื่องของ อ่าอัตราดอกเบี้ยของปอนด์ที่พี่แนทบอกไปนะครับแล้วก็มีตัวสวิตฟังด้วย นะครับอันนี้เป็นสวิตฟังนะสวิตฟังเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็ <coughs> จะมีในเรื่องของ จริงๆแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะคงเดิมครับแต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการเข้ามาแทรกแซง ของธนาคารกลางสวิสนะครับว่าเขาอาจจะมีการแทรกแซงนะเช่นซื้อเงินยูโรนะครับซื้อเงินดอลลาร์ถ้าซื้อเงินยูโรอาจจะส่งผลให้ตัว อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ เนี่ยนะครับไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อประมาณเดือนหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ เนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยขอแชร์ นะครับตัว อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะครับ มันก็ได้ปรับตัวขึ้นนะ ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยอ่ะก็คือช่วงนี้ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวธนาคารกลางเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาจะแทรกแซงด้วยการที่จะซื้อเงินยูโรนะครับ ซึ่งซื้อค่อนข้างเยอะมากนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากแผนการทั้งหมดนะครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแผนการเขาเป็นตัวเงินคู่อื่นๆนะครับ ทีนี้วันนี้เขาอาจจะมีการออกมาแถลงว่าเขาจะทำการแทรกแซงอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวสวิสฟรังเนี่ยค่อนข้างแข็งค่านะครับ ถ้าแข็งค่าเกินไปมันก็ไม่ดี นะครับ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟเลย เมื่อวานก็ตัวเลขน้ำมันนะครับ ตัวส่วนตัวผมมองน้ำมันในช่วงนี้เนี่ย โอเค เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมามันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ว่า ในมุมมองผมเนี่ยน่าจะสามารถลงยังปรับตัวลงได้อยู่ นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นตัว trend line เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็ ทำ high ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ อันนี้มุมมองผมนะครับ น้ำมันน่าจะลงได้อยู่ ถ้าจะเล่นฝั่ง sell น่าจะได้เปรียบกว่า เราอาจจะทำการ stop loss นะครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนการ ที พี นะครับ ก็เลือกเลยอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นจุดนี้ก็ได้ แล้วแต่ใครจะรับความเสี่ยงได้ แต่ว่าตัว risk reward ฝั่ง sell น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ แล้วก็ อี ยู ครับ อี ยู อันนี้ถ้ามองเป็น technical เนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นในตัวของ head and shoulder นะครับ ไหล่หัวไหล่ นะครับ อันนี้ถ้าผมมองเนี่ย ตัวผมเองมองว่ามีเป้าแรกนะ มีโอกาสลงมาถึง ตัว Fibo ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือว่าราคาประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย กลางๆประมาณนี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ เนื่องจากมันอาจจะติดตัว trend line ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเขาผ่านลงมาได้เนี่ย เป้าก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง อ่ะ หนึ่งหนึ่ง แล้วกัน หนึ่งหนึ่ง อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์เก้า แล้วกัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ แต่ตัวผมมองว่าเป้าแรกเนี่ยให้ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับ เพราะว่าโอเค ตอนนี้ ยู เอส เนี่ยมันอาจจะเป็น safe haven ก็จริง แต่ว่ามันมีข่าวที่พร้อม จะทำให้ ยู เอส นะครับ อ่อนค่าลงตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ยูโร เทียบดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ อันนี้ก็ถ้าเข้า sell ตรงนี้อาจจะไม่สวยแล้ว ผมมองว่าอาจจะรอให้เขาดีดกลับขึ้นไปตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีแนวต้านอยู่ แล้วก็เป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก ด้วย นะครับ เป้าก็อาจจะอยู่ประมาณนี้ได้นะครับ ประมาณ เพราะมันมี trend line อยู่ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนมุมมอง แต่ว่าอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แล้ว ตัวนี้นะครับ มีตัวไหนอีก มี จี เจ นะครับ จี เจ ก็อ่าตัวผมเองก็ยังมองฝั่ง sell อยู่นะครับหนึ่งเลยคือ เจ พี วาย เนี่ยน่าจะแข็งค่าในช่วงนี้ นะครับแล้วก็เป้าเนี่ย เป้า จี เจ ขอเป็นช่วงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วกัน หนึ่งสามสองจุดสี่สี่ศูนย์ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็มี trend line ตรงนี้รับอยู่นะครับเอาให้ชัวร์ก่อนถ้ามันเบรกลงมาได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับถ้าจะเก็บวันนี้สั้นๆก็เก็บได้อาจจะรอให้มันย่อขึ้นไปโดน trend line หรือว่าตัว เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้ก่อนนะครับก็ สองพัน กว่าจุดก็แล้วแต่คนจะแล้วแต่มุมมอง นะครับอันนี้ ก็ ประมาณนี้ครับสรุปข่าวของผมกับพี่แนทวันนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ